ควรได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยมันต้องคิดในหลายมุมหลายองค์ประกอบต้องวางแผนให้ชัดเจน วางแผนตั้งแต่ภาระส่วนตัวเลยจำนวนเงินที่พอใช้เนี่ยมันเท่าไหร่ เพื่อให้เราแยกเงินส่วนตัวกับธุรกิจได้อย่างเด็ดขาด อันที่สองคือรูปแบบโครงสร้างธุรกิจเนี่ยมันเอื้ออำนวยต่อการประหยัดภาษีหรือเปล่า เราสามารถใช้โครงสร้างแบบไหนหรือวิธีการจัดการยังไงเนี่ยให้มันประหยัดภาษีได้มากขึ้น ถ้าประหยัดภาษีได้ก็จะช่วยให้เราจ่ายรายจ่ายตรงนี้น้อยลงนะครับข้อสุดท้ายครับต้องไม่ลืมครับว่าจำนวนเงินที่จ่ายต้องเหมาะสมไม่ขัดต่อกฎหมายด้วย ข้อกฎหมายนี้ชื่อว่ามาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บแปดนะครับก็คือข้อกฎหมายที่พูดถึงรายจ่ายต้องห้ามครับรายจ่ายส่วนนี้เนี่ยทางสรรพากรไม่ยอมให้เป็นรายจ่ายของธุรกิจ และใช้เป็นรายจ่ายในการคำนวณภาษีไม่ได้ครับถ้าธุรกิจประเภทเดียวกันเนี่ยเขาจ่ายประมาณนี้เนี่ยเราไม่ควรจ่ายเกินมาก ถ้าเกินมากไปเนี่ยกลายเป็นเกินสมควร ซึ่งถ้ามันเข้าเกณฑ์นี้เมื่อไหร่เนี่ยมันจะไปมีผลกับเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคล ก็คือใช้เป็นรายจ่ายไม่ได้ มันต้องเหมาะสมแล้วก็พิสูจน์ได้จริง รวมถึงเป็นไปตามอัตราที่ท้องตลาดเขาจ้างกันนะครับไม่งั้นมันก็เป็นปัญหาได้เช่นเดียวกันครับ